นานมาแล้วในกลุ่มชน ชาวบนีอิสรออีล มีหญิงคนหนึ่งหน้าตาสวยงามกว่าผู้ใด ซึ่งในแต่ละวัน นางเอาแต่แต่งหน้าแต่งตา เพื่อยั่วยวนผู้ชายที่ผ่านไปผ่านมา และในเมืองนั้นก็มี ชายหนุ่มที่มีอุปนิสัยที่ดีงาม มีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ ทุกๆวันเขามุ่งมั่นอยู่กับการเล่าเรียนศาสนา และการทำอามานอิบาดะห์ อยู่มาวันหนึ่ง เขาต้องเดินทางไปทำธุระ ซึ่งต้องผ่านบ้านของหญิงสาวคนนั้น ในขณะที่เดินผ่านหน้าบ้าน หญิงนางนั้นเห็น เขาจึงเผยเรือนร่างบางส่วน ให้ชายคนนั้นเห็น ด้วยความสวยของนาง เขาถึงกับต้องชะงัก และแพ้ใจของตัวเอง เขาเดินเข้าไปหานางในบ้านตามคำเชิญชวน เมื่อเข้าไปในบ้านของหญิงสาว หญิงสาวก็เริ่มยั่วยวนชายหนุ่ม ขณะที่ชายหนุ่มกำลังจะจับมือของหญิงสาว ร่างกายของเขาก็สั่นไปทั้งตัว เมื่อเขานึกขึ้นได้ว่า เขากำลังทำความผิด ชายหนุ่มจึงรีบวิ่งออกมาจากบ้านของนาง แล้วล้มฟุบอยู่กับพื้นทรายหน้าบ้าน หญิงสาววิ่งตามออกมาด้วยความงุนงง นางวิ่งเข้ามาใกล้เขาแล้วถามว่า ท่านเป็นอะไรไป ทำไมท่านจึงหนีจากข้า ชายหนุ่มตอบกลับอย่างเสียงสั่นว่า ข้ากลัวอัลเลาะห์ปล่อยให้ข้าไปจากที่นี่เถิด หญิงสาวจึงตอบกลับว่า ท่านไม่เคยกระทำผิดเช่นนี้เลยหรือ ชายหนุ่มจึงตอบไปว่า ข้าขอสาบานต่ออัลเลาะห์ ข้าไม่เคยทำผิดเช่นนี้เลย ไม่เคยกระทำผิดซีนาแม้แต่ครั้งเดียว เขารู้สึกกลัวต่ออัลเลาะห์มาก หลังจากที่รู้สึกตัวว่าตนเองโดนชัยฏอน และนัฟซูหลอกลวง เมื่อเห็นชายหนุ่มมีท่าทีเช่นนั้น หญิงสาวเริ่มคิดได้ และรำพึงรำพันในจิตใจว่า โอ้ตัวข้า ดูเถิดชายหนุ่มคนนี้แม้จะเป็นความชั่วเพียงครั้งเดียว เขายังกลัวต่ออัลเลาะห์มากมายขนาดนี้ แล้วตัวข้าล่ะ กระทำผิดมานับครั้งไม่ถ้วน ข้าไม่สมควรเกรงกลัวต่ออัลเลาะห์มากกว่าเขาหรอกหรือ นางคิดย้อนหลังถึงบาปกรรม อันมากมายที่เคยกระทำมา แล้วนางก็ต้องหลั่งน้ำตาออกมา เนื่องจากสำนึกผิด นางจึงขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์และกลับตัวเป็นคนดี เฝ้าทำอิบาดะห์ภักดีต่ออัลเลาะห์ อ่านอัลกุรอาน และรำลึกถึงอัลเลาะห์ ในเวลาต่อมานางคิดถึงชายหนุ่ม ที่ทำให้นางสำนึกได้ จึงตัดสินใจเดินทางไปหาเขา ด้วยหวังว่าจะได้ร่ำเรียนศาสนาจากชายหนุ่มคนนั้น และหากเขาไม่รังเกียจ นางก็จะเสนอตัวเพื่อขอแต่งงานกับเขา ซึ่งเป็นชายที่ดีที่สุดในชีวิตของนาง เมื่อนางเดินทางมาถึง จึงให้สลามที่หน้าประตูบ้าน ชายหนุ่มผู้คร่ำเคร่งกับการทำอิบาดะห์ลุกขึ้นจากที่นั่งไปเปิดประตู โดยไม่คาดคิดว่าผู้ที่มาเรียกเขานั้นเป็นใคร เมื่อประตูถูกเปิดออกหญิงสาวจึงเผยผ้าคลุมหน้าออก เพื่อให้ชายหนุ่มจำหล่อนได้ ชายหนุ่มเห็นหน้าหญิงสาว ที่เคยหลอกลวงตนเองมาก่อน ถึงกับตกใจด้วยเกรงว่านางจะหลอกลวงเขาอีกครั้ง เขาช็อก เป็นลมหมดสติ และก็สิ้นใจในเวลาต่อมา หญิงสาวผู้กลับตัวเป็นคนดี เศร้าเสียใจมากในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะความชั่วของข้าแท้ๆ ที่เขาต้องตายไป โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดยกโทษให้ข้าพระองค์ด้วยเถิด อภัยในบาปกรรมของเขาด้วย ข้ามาที่นี่ด้วยหวังจะขออภัยเขา เรียนรู้ศาสนาจากเขา และต้องการเป็นภรรยา เพื่อปรนนิบัติเขา แต่แล้วเขาก็ต้องตายไป เนื่องจากข้า ความผิดของข้าช่างมากมายอะไรเช่นนี้ นางรำพึงรำพันทั้งน้ำตา ในเวลาต่อมา เนื่องจากมีผู้เห็นความตั้งใจจริง และการกลับตัวเป็นคนดีของนาง นางจึงได้แต่งงานกับญาติคนหนึ่งของชายหนุ่มผู้จากไป นางปรนิบัติสามีของนาง อย่างดียิ่งและเฝ้าวอนขอดุอา ให้แก่ชายหนุ่มผู้จากไป นางมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุข มีทายาทที่ดีสืบสกุลหลายคน ที่เป็นผู้รู้ที่ทรงคุณธรรม ในที่สุดชีวิตที่เคยเหลวแหลกมาก่อน ก็กลับคืนมาสู่การภักดี ต่อพระผู้เป็นเจ้า ผู้ทรงเมตตาเสมอ
The Little Noor to Jannah.